อ่ะเนาะเสือลายเด้มาพอตอนพันแก่เนาะเอาเพาออกไปเห็ดบูดเห็ดเห็ดบดอนไรกันเห็ดบดเห็ดชีกเนาะตอนนี้พอเห็ดยังอันนี้เห็ดตะเคิงพี่เนาะนี่เห็ดตะเคิึงมาเหยดแก่แล้วเนาะเห็ดตะเคิงกัน กินแช่เพื่อกันนาะพี่น้องเห็ดตะเถิงนี่สวัยดีสวัยดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศมือนีกามาพบก,ก็ขน้ายอีกช่นเคยเน้ะพี่น้องมือนีขนออยกะ สี้าพ่อแม่พี่น้องว่าหล่อเก็บเพชรขาวเนาะพี่น้องเก็บเพชรขาวมาแกงกินตอนเทียงเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อเหมือนนี้เด้อโอ้เพชรขาวเนาะเสียดายเนะาะนอยากแกะนะบร้ข้นมาเด้ฝนตกอุ้ยเสียดายเนาะอยากแก่ได้เด้ถ้ามาเก็บบ้านนี่หรือว่ามือ ซื้อนอจ้าพอดีกินโอ้ยเยยแล้วดรอกนี่ป้าืมปกติมันออกร้ายกว่านี้เห็นบอจูมันเจะไม่นี่สีผ้าพี่น้องไปรอกเฮิงเตอ๋อปีรอกเนาะเพื่อสิรอเบิดคอนเทดแถวนี้เนาะผ้าไปสี้เฮิงเนี่ย ไปรอเก็บเอาแต่เฮ็ดข้าวเฮ็ดบดนี่นะเนาะเพราะว่าเมือน,นี้มันเป็นวันศินเนาะพ่อแม่พี่น้องวั่นซินือว่าวันพระเฮ็ดออกลายดีเนาะไปะไปรอเบิ่งอีค้อนอ้ตอนนี้พ่อเฮ็ดอยังอันนี้เฮ็ดตะเคิงพี่น้องน,นี่เฮ็ดตะเคิงไะอย่าแก่แล้วเนาะเฮ็ดตะเคิงกันกินแฉพื้นกันเนาะพี่น้องเฮ็ดตะเคิงนี่นี่ หลักออกบ่วันดายนี่ดอกอ่อนติดตะขึงตะเคืออ่งงางผันว่ะนี่ไปดอหาอีกพี่น้องขน้อยมะพอนะเล็กเนาะเล็กยังวะอู้เป็นตันเลยว้านักอะลีพี่น้องเคยเห็นบอนี่มว้าแอมนาคอะลี ทุกคนเคยเห็นมอนอนนถขาหูว่เมนเด็กอีกอยงคอมเมนต์เขามาบอกขานอยอะไรด้วยเนาะขานอยบบหูว้นักอรีช่องสี่ไรเป็นโรคโรลคลปาอาร์จับบึงบ่งมึงง่าอนนีนีนักเนาะล้าสิปโปรแหวนหันแล้วกะเ้าลงมาแนละ้วเ้าสิเอาเมื่อยพอบึง่งนอบาแมนมามันเมนเด็กอ,ยอยียงเนาะ มันเป็นจะเป็นแบบไรเนาะจะกระบาดสะเก็ดระเบิดก็จักว้าดูร,ระเบิดนากก่ากลั <c oughs> วเท่าไหร่บอว่าจะเป็นสะเก็ดระเบิดอาเนาะเสียลายเออด้มาพอตอนพคนแก่เนาะเอ้าเขาออกไปเห็ดหมุดเห็ด เห็ดบดอะกรนั่เห no. ็ดบดเห็ดฉีกเนาะสุดคอนเลยพี่เนาะสาดจะเสีายนอเฮ้ยเท่านาสิคืนมาจะโดนเนาะสิว่าเพราะว่าพ้นตกเพราะว่ามี่ียกกไม่จำเป็น ในป้ายเฮดบดแกก็จะอ่อนด้วยเนาะหมางยังว่าเดืองเดืองจักมือนั่นของคุยกะมาอายุ ขอมาโพออยทึกโคดึกครับขอยันนะ <laughs> ดด่าเอาเบ็ดกดโคดึกครับซะขอยินเนาะโอครูเบ็ดเลยท้าห้าวโบเก็บออกนี่เพื่อนบริเกอร์ได้รอบนะ่นแม่นแต่ามที่เสือพี่น้องเสือเอเ่อหนึ่งนั่นเป็นเสื่อ,อน,นั่นเนาะเขาต้องบริเก็บออกอืมหลอกใหญ่ไหม เก็บเมื่อเมียน,ทอ,นทอดกินเนาะทอดกินทอดกินพอดีสันโอ้เก็บหยาเดิบโอ้มาอันนี้นะโตกลุ่มมันโมหิยาเสยอึ้อดึงหออ้ายลงหยาบขนาดว้าวทีรารทีทำ แม่นตัวบางทีก็กมีนกิดอยู่ในหาพี่เน,นาะแม่มาตใไกายเห็นแดงเหลืองมาเฮ็ดเบื่อตอนนี้หนึ่งนึกว่าเฮ็ดเบื่อแต่แทนเปนเฮ็ดบดเนาะเต็มค้อนอาญากึกองยเฮ้ยบุญบาทชนะพอได้กินแต่เฮ็ดแก่เฮ็ดอ่อนบดได้กิน <c oughs> โอ้ยเส้นแก้วหัวดิอ้เอาเมื่ออะไรกะ็ สีทอดกินเบิท่าน,นัน้นละพี่น้องเลยชี้ล้วก็ทอดโอยถอดกินเห็ดคือขนมนะมันเป็นมัดเ,นะเดลียวนะ,ะแม่เพินเ่นหนี่วบัตเตอรเพิ่นมาเพิ่นให้เก็บเอาเบิดเห็ดบดแก่หเ,เห็ดกระระงแก่โบไห้ปลาเพิ่นนะเอามาเห็ดกินกอ้าวพี่น้องเพิ่งเนี่ย Nít tới hết anh này, vô đi tìm cả ta đây Tìm cả ta ít nhau cũng này Nhưng Mà hộ Mà mình má hộ gì kì bẹp bẹp đi, sang cột nhá hình ngọt ก็เสียดายดีเนาะเก็บออกเก็บออกให้คุณให้คุณแต่คุณไม่กันโบเก็บนี่เพื่อกะโบเกิดะจจะะ <c oughs> ะไะใส่เฮ็ดนี่เนาะไรร้ายอ,อันนะี้ไปไปเตะเที่ยวรอฮะกระสออเนาะเื่อนเนาะเพื่อนโก้หอย ยังต้อไงเสียดายเยนี่โยหอมไปอันนี้คือดเพิ่น้อะไปอ้ตอนนี้เล็ดแจงสว่าเนะพี่น้องเสียงไม่อีห้อง ตอนนี้ออกว่าฮอดนอกแหเนาะสิมาแบเอาเสเด็กแม่อ,อ่นนะเนาะนี่หนักอัน,นแบเอาเสเด็กเมื่อถามพอเนาะว่ามันคืออีหยังกันแทเนาะขนอยอยากปะตอนนี้ก็ลงมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมาสิเอาเล็กอันนี้มาถามอีพอ่อเนาะแต่ว่าเราก็บ่อยูวยกวย้ทุกคนมามันมน,นอนียังเนาะ ทุกคนหัวว่าเซตเด็กอันนี้คือเอียงกับคอมเมนต์เขามาบอกขนอยไดเดอร์พี่น้องขนากไกยาคูคือกันเนาะยาคูว่ามันเอียงนักนกพี่น้องไปตันเลยเนาะเฮดกับไดแต่เฮดชีแก่ๆเลยเนาะบอกว่าสีแหละจนเปลี่ยนสีขนานีีเนาะตัวแก่เลยแหละขนากกับชิคอ็จบคลิปนี้ต้องเพียงเท่นี้เนาะพี่น้องคลิปไปหาเฮด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ก็ติดตามนะคะหน่อยนะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเดอ้อสวัสดีบาย